สวัสดีครับ อยู่ในช่องหมัดติดเกม SS นะครับ แต่อันนี้คือแบบมันเป็นบั๊กนะทุกคน ทุกคนเคยดูปะมันเป็นบั๊กนะทุกคน เนี่ยมันจะเป็นบั๊กแบบนี้ทุกคน
เพื่อนมาชุบหน่อยได้ไหม
เนี่ยทุกคนเห็นปะมันเป็นบั๊กทุกคน มันเป็นบั๊กอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยทุกคนมันจะเป็นบั๊ก มันเป็นบั๊ก CC นะทุกคน
ใช้ปืนระยะประชิดหรอ
จะสุ่มเจอนานนานทีนะที่จะเจอน่ะผมเนี่ยสุ่มเจอไปแล้ว 3-4 ครั้ง นานๆทีเจอทีบางครั้งก็เจอติดเลย2ครั้ง ในวันเดียวนะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเป็นบั๊กแบบไหนนะทุกคน มันจะแบบถือเขี้ยวถือแบบมันไม่ใช่ CC ธรรมดาทุกคนไม่เชื่อผมให้ดูนะ นี่ครับ เนี่ย CC มันจะเป็นแบบเนี้ยคือแบบ มัน ก็นานแล้วนะทำไม GM ยังไม่แก้ คือแบบมันมีนานแล้วแต่ GM ยังไม่แก้นะ ใช่มันก็สนุกดีทุกคนแบบ มันเป็นแย่งหมดเลยอันนี้มันแบบ CC อะแต่ว่า CC แบบไม่ใช่ปกติเลย มันเหมือนเป็นบั๊ก CC อะนานๆทีจะเจอทีนะแบบนั้นแต่ มันมาตั้งแต่ ซีซั่นไม่ใช่ซีซั่นดิ2ซีซั่นที่แล้ว2เดือนที่แล้วอ่ะมันก็มีเดือนนี้มันก็ยังมีอีกโอ้โหแต่ว่าถ้าถามว่าสนุกไหมก็บอกได้ว่าสนุกนะ ไม่มายิง โอ้ตี
ตรงล้อหนึ่งตัวตรงล้อหนึ่งตัว
ขอบคุณนะตอนนี้คือแบบ มือผมเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมือผมมันลื่นอ่ะมันโทรศัพท์มันลื่นจนแบบขยับอะไรไม่ค่อยได้แล้วคนยิงมันเห็นไหมทุกคนยิงมันแบบไม่ถนัด เอาอะไรดีวะซองยา นี่ซองยาผมก็ได้มาแล้วนะครับเป็นซองยามังกรเลเวล2นะอัพมาแล้ว260แต่ตอนเนี้ย เมื่อตอนนั้นมัน6ประมาณ4เหรียญนะตอนนี้ผมมีอีก11เหรียญถ้าอัพอีกอะมันจะแบบมันอัพแค่แบบเปลี่ยนรูปร่างทุกคนมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะ เลเวล4ก็แค่แบบเอฟเฟกต์การยิง เดี๋ยวผมไว้ตรงนี้ก่อนมันไม่ได้ใช้กันทุกคน ไม่ได้ มันยิงแบบระยะไกลไม่ค่อยได้ด้วยไงทุกคน ด้านหลังอยู่ด้านหลัง โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันมาเป็นคู่แน่เลยมันมาเป็นคู่ เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยกูแพ้ เฮ้ยกูแพ้ แต่ว่านานๆทีจะเจอทีนะทุกคนถ้าผมคลิปใหม่มันก็คงน่าจะไม่เจอถ้าแพ้ก็อย่ามาว่ากันนะทุกคน ก็มันเล่นยากจริงๆ อย่าง ไอเนี่ยผมสุ่มไป10กล่องประมาณ20กว่าวันนะทุกคนแล้วก็ AK ผมสุ่มไป5กล่องเมื่อวันที่20กว่าวัน ก็สุ่มไป10กล่อง AK ประมาณก็ โอ้ พูดได้นะ เยอะเยอะอยู่นะ ก็อะไรวะ R I P P S เอาวะ มันมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาบุญ อะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้แดงเถือก แดงเถือก โอ้แดงเถือก แดงเถือกว่าไม่ใช่แบบนี้โอ้โห ดูดิทุกคนเมื่อกี้ผมยิงแดงเถือกแต่มันมาลาจ้ะ โอ้โหยิงนิดเดียวเลย เข้าใจไหมครับคือแบบผมยิงแบบเมื่อกี้แดงเถือกแต่ว่ายังแพ้อันนี้มันเป็นโหมด 4-4 ใหม่นะทุกคน เป็นมันไม่ใช่ใหม่มันก็เก่าแล้วแหละแต่ว่ามันเป็น นานๆทีมันจะมีทีนะทุกคนผมก็แพ้ก็อย่างน้อยก็ได้อัดคลิปลงนะทุกคน อาทิตย์นั้นผมก็ไม่ได้ลงวันอาทิตย์ที่จริงผมจะตั้งใจจะลงอาทิตย์ละครั้งแต่ผมไม่มีเวลานะทุกคนตอนนี้ผมมีเวลาก็เลยมา เล่นให้ดูนะทุกคน นี่ผมอัดคลิปผมก็เลยใช้ฮายาโตะแล้วทุกคน ถ้าผมเล่นทั่วไปผมก็ใช้โคโน่แหละทุกคนแต่ว่าฮายาโตะมันมีนี่ไง อัพดิอัพได้ยัง ประยุกต์โอ้โหประยุกต์ ไม่ใครเข้าดิ นี่ทุกคนถ้าไอ้นี่ท่าทางใหม่นะคน แบบใครวะอย่าส่งมาดิ มันจะมีทางขั้นนะทุกคนเดี๋ยวถ้าผมอัดคลิปถ้าผมได้ขั้นครบแล้วอะทุกคนเดี๋ยวผมเอามาให้ทุกคนดูนะ ถ้าขั้นครบประมาณ120 225นะทุกคนตอนนี้ผมทำไปแล้ว166นะทุกคนขั้นสัปดาห์แรกนี่แบบเต็มอะทุกคน ต้องทำภารกิจฆ่าคนใน45ก็เนี่ยนะ ผมเล่น2ตาเลยทุกคนเพราะเวลามัน ผมทำไปแค่5 นาทีเองก็นะเร็วเกินนะใช่ปะทุกคนก็จะว่าเร็วใช่ปะล่ะ แป๊บนึงผมขอตัดคลิปก่อนนะ ทุกคนเมื่อกี้ผมเจอทรงอายุ ทุกคน เมื่อกี้ผมเจอแบบสูตรอายุเลยทุกคนแม่งงัดมาแบบแต่งตัวคล้ายๆอยู่อะแต่มันใส่เสื้อโกแล้ว ไอเคมันมีเอฟเฟกต์ตรงนี้แล้วไง ผมก็มีเคนะทุกคนตอนเล่นแรงเนี่ย แต่ทำไมผมเล่นปุ๊บมันไม่มีเอฟเฟกต์แบบไอ้เนี่ยใสๆแบบเนี้ย อ๋อหรือว่าคน เขาจะไม่เห็นไงเลเวล6มันเลเวล5เลเวล6มันก็ อ๋อผมรู้ละ ที่เราเห็นแต่คนอื่นเขาไม่เห็นนั่นเอง 99นะ99เฮ้ย โอ้ยิงไม่โดนแล้วมันก็ส่งมาอยู่นั่นเลยเรือ ถ้าถามว่าโคโน่กับ ลิงผมเชื่อว่าลิงชนะเอ้ยไม่ใช่โคโน่ชนะ ในระยะไกลๆเลยใช้คำสั่งมันก็กลับคืนร่างเองลิงอ่ะใช้คำสั่งใช้พวก สกิน S S N G เดี๋ยวมันก็กลับมาคืนร่างเอง ถ้าผมเคยทำมันกลับมาคืนร่าง แล้วมันก็กลับมาคืนร่างนะทุกคน แบบมันกลับมาคืนร่างด้วยการผมใช้แบบปืนลูดๆอ่ะแล้วผมก็เปิดโคโน่มันก็ถ้ามันมาไกลๆก็ยิงเลยทุกคนแต่ว่าถ้าระยะใกล้ผมก็ได้ เราเปิดวงโคโน่ใช่ป่ะล่ะ ปุ๊บเราเปิดวงโคโน่ปุ๊บมันก็จะมาแล้วเข้ามาในวงโคโน่แล้วก็ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคนเพราะไอตัวลิงอ่ะมันมีตัวลิงอยู่แต่ว่าตัวลิงมันจะแบบหายากอ่ะทุกคน เนี่ยปุ๊บมันจะหายากนะทุกคน มันมีแหละผมก็เคยยิงแล้วยิงโดนหัวด้วยเจอหมวกติดไปอ่ะแล้วมันแปลงเป็นลิงไงแล้วผมเปิดโคโน่ ลิงบางครั้งมันกดไม่ทันเหมือนโคโน่นะทุกคน ลิงบางครั้งมันก็กดไม่ทันนะทุกคน อยู่ดีไม่มันไม่ใช่กดไม่ทันหรอกมันกดทันแต่ว่าอยู่ดีมันก็ไม่ได้ งงปะ คืออันนี้ดักหลังนะมันจะมีคนนึงอยู่ตรงในบ้าน แม่งฟาร์มของกันเยอะจังวะ คือ ผมจะนานหน่อยนะทุกคนทำคลิปแค่15 นาทีแหละ15 นาที10 นาทีแต่ว่าเมื่อกี้มัน5 นาทีผมก็เลยทำต่อเป็น9 นาทีแล้วดิ โดนบาเลมาเมื่อกี้ แม่งแบบโคตรใส่ลุมเนี่ยแม่งเก่งนะ ถ้าถามว่าผมจะเปิดหน้าตอนไหนหรอ ถ้าถามว่าผมจะเปิดหน้าตอนไหนใช่ป่ะครับ ผมก็จะบอกได้ว่า ครบ10 sub ผมจะเปิดเลย ไอ้อิงมันแบบ มันไม่ได้ติดตามผมนะทุกคน ผมรู้ว่าผมไปส่องมันแล้ว ผมไปส่องมันนะว่าติดตามช่องไหนบ้างมันไม่มีช่องผมเลยไอ้หมาติดเกมเอฟแบบ ช่องแบบโหดกว่ามันอีกอะ เนี่ยทุกคนถ้าใช้บาเลตแล้วมันไม่มีตัวเล็งใช่ไหมทุกคนเนี่ยใช้ตัว ไอ้นะ ไอ้ถ้าแมวเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็งแล้วก็มันถ้ายิงอะตรงสโคปอะแม่งแบบตรงเป๊ะเลยทุกคน ลองไปลองดูกันได้นะ เฮ้ยเอาวะ
ไม่โดดลงมาข้างล่างเออ
เฮ้ย มันยิงมาได้ไงวะ
กูสาม
ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรเลย ห้องโปเปล่า ลองโปแล้วลองโปแล้ว อ้าวปาดคอใส่ปาดคอใส่ แบบนี้ต้องยอมไม่ได้นะคุณผู้ชม เอาจริงละ คอมสายปืนที่แบบโหดโหดอยู่นะ เมื่อก่อนนี่เขาจะใช้ MP4 ใช่ปะ ตอนนี้เขาใช้คอมสายแล้วที่ไม่มีคอมบ้า MP40 มันยิงไกลได้แบบระยะดีแล้ว damage มันพอดีแบบพอดีแบบโคตรแรงอ่ะ แล้วมันแบบไม่โดน nerf เลยทุกคน นานๆทีเราจะเจอ nerf
ลาคิวอ่ะ
เพื่อนรู้ ผมไม่พูดมาสังเกตนะตรงนี้รอ โคโน่8 วิ8 วิ มาเลยเนี่ย นอน นอน ขอโทษนะที่พูดคำหยาบมันแบบมันทนไม่ได้จริงๆคนเขาแบบ Free Fire แบบมันกดจะนอนมันก็นอนไม่ได้นะทุกคน ว่ามันก็ไม่ให้ปั๊มเลย เดี๋ยวเพื่อนมันก็มาชุบเองแหละ เร็ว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  ระเบิดยังมันยังไม่ระเบิดเลยทุกคนแล้วผมตายได้ไงอ่ะ ก็ครบ10กว่านาทีแล้วนะทุกคน ก็ขอจบเพียงเท่านี้คือแบบเล่นไก่มากเลย เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเล่นเกมอะไรดีวะ เออกูมีสองเกม ลบ RV ไป เล่นเกมอันนี้นะคนครั้งหน้าเดี๋ยวผมเล่นเกมนี้ให้ดู เนี่ยเกมนี้นู่นเกมใหม่เลยทุกคน เกมนี้นะ บายแล้วครับ